ทักทายโยม โยมเล็กโยมโยมเล็กเลยนะทักทาย ทักทายมาครั้งแรกแล้ว กลับมาทักทายเลยเขาสวดเปิดในวันนี้สวดเปิดแล้วเขาจะให้ขึ้นมาเขาสวดเปิด อยากฟัง เสร็จแล้วไป ไปเข้า เอ่อเข้าเข้านิมิตหมายเข้าฝันคนอื่น <laughs> อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาให้สวดขึ้นมาหน่อยเขาว่ามาปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์นะ พระอาจารย์สวดมนต์กระเทือนไปถึงเอ่อถึงภพพญานาคเลยนะ <laughs> นะ อืม เขาจะขึ้นมา ตลอดสามเดือนนี้ก็จะมีจะมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามา <laughs> สิ่งเทวดาเทวดาเอาเรียกเทวดาเลย <laughs> เตรียมรับต่อไปดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น <laughs> นะอืม อ่า อ่ะ อ่ะเราจะสวด อืมอืมยังยัง ยังยังยัง อ่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดสิบหกอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบถวายพรพระได้ ความชนะได้เลย อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา พุทโธเวชชาจรณสัมปันโนสุข โรกวิโทอนุตตรโรปุริส ธรรมสารติสัต เทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาก โตภควตาธัมโมสันเทติโก ริโกเอหิปัสสิโก ปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตาโพเวนโยเหติสุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโย ทักขินายโยอัญชเลกรณิโยอนุตตร ปุญญาเขตังโลกัสสติ ภาหุงสหัสสมปิเนต อุดันตังเรเมกรังอุทิตโครต นมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนโทตันเตสสะภวันตุเตชยมังคลานิ ทิเลกัมมติโยจิตตสาปรันติโค ปนารวกมะกมทากยัง ทันเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท เตสสะภวันตุเตชยมังคลานิ นาจิเลงทัชวลังอธิมันตภูตัง วิจาธรรมสเนวสุทารุนันตังเมตัมปเสกวิธินาชิตา มุนินโทตันเตสสะภวันตุเตชยมังคลานิ เอตคานธรรมติหาตสุทารุนันตังทาวันติโยจนวัน คุริมาลวันตังเหตุเทปิสังกตมโยชิตา มุนินโทตันเตสสะภวันตุเตชยมังคลานิ นกาจมุตลังทิวคัมปิริยา ยโมนมจนังยนกายมังเท เทนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท เตชะสะภวันตุ เตชยมังคลานิ ยังวิหารมัติกาจะตวามะเตโตวา ทิโยติตมนังอภินันทโพธังปัญญาปัญ ปัญญโตทิตวามุนินท ตัสสะภะวันตุเตชยมังคลานิ โท มะปะตุยตังวิพุทังมเหสิงปุต ตเทระพุทธเทนะตมาปยันโตอิโตคเทมปิยาตัง มุนินโทตันเตชะภะวันตุเตชยมังคลานิ ภามะเทติพุทธเทนะสุภาสหัส มันติโตติสุติเมติปกาพิธานังยาน ทะเทนะวิธินาทิตวามุนินโท เตสุสมวันตุเตชยมังคลานิ พุทธชยมังคลาอัตถาโยมาเจโนตินาทิเนสระเทมตันเทนิตัง นเนกวิธิธานิสุปัตตวานิโม สุขังอธิกมัยยนโร ระเมสัพพะปันโตสัมโพธิมุตตมัง เทนะสัจมัญเทนะโหตุเตชยมังค ทิยันโตโพธิยามุเรสัก นังนันทิวัตโน วังตวังวิชโยโหหิจยาสุชยมังค อปลาจิตปันลังเกสีเสปตวิ อภิเสเกสัมปพุทธานังอา ปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังค สุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเย ธรรมจาริสุปทังกินังกายกรรมังวาจากัมมังปทังกินังป กินังมโนกัมมังปณิทิเตป กินาปทังกินานิกัตตวานลพันตันเทปทังกิเนปุตตคามโมระ ปุตตังคณะกามโมระเทนะนังอาจิตาเยปา ยยายะ มานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวส วรดังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเสตวามาสวาหนันจติกาสาสพังละสังเก สุรทาสวา ทังสราชโยพุทธาอัตถเวสติยายังสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสราเทปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจสังโฆปฏิทิโตไมหัง สัพพคุณังกโรหัตถเย อนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโก โย